ให้พระวิญญาณของพระเจ้านั้น ได้ทรงเคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายในวันนี้ ให้ที่ลึกในหัวใจของเรานั้น ได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยกันสิครับพี่น้อง เปิดหัวใจของเรา ให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา เข้ามาทำการในชีวิตของเรา ให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่ยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของ พระเจ้าพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราทั้งหลายพี่น้อง พระเจ้าผู้ทรงยึดเราไว้ด้วยความรักอันมั่นคงของพระองค์ พระเจ้าพระองค์ผู้ทรงที่เราจะฝากชีวิตของเราไว้ ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ได้ พระเจ้าที่เราสามารถหลบอยู่ภายใต้ปีกอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงเป็นความหวังท่ามกลางความมืดมิด ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายแสวงหาพระองค์พระเจ้าทรงตอบข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ เราจึงร้องเอาพระนามของพระองค์ เราจึงสรรเสริญถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ข้าแสวงหาพระองค์ฟังพระองค์ทรงตอบ ข้าแสวงหาพระองค์ฟังพระองค์ทรงตอบ ข้าจึงได้วางใจ ไว้ในพระองค์
ทรงเป็น พระผู้ไถ่
ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ ทรงไม่เคยแพ้
เชื่อในพระเจ้า
ทรงเป็นพระผู้ไถ่ ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ ทรงไม่เคยพ่ายแพ้